เอาที่หนึ่งให้ได้
ผมเอาโล่ไปด้วยนะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเป็นคนยิงกัน
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยนี่เดี๋ยว
เราเดินขวาเอ้ยเอ้ยพี่ทางนั้นมี snipe
ผมมีโล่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 
ตรงนั้น โอเค
ผม เอาโล่บล็อกอยู่
เนี่ยแอบหลังนี้ได้ปะแอบหลังนี้ได้ปะ มันไม่โดนวงอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไปไหมอ่ะพี่ไปไหม
ไปเลยไปเลยไปเลยแอบหลังบ้านอ่ะหลังบ้านอ่ะไม่ต้องเข้าบ้านอ่ะหลังบ้านนั่นน่ะเออน่ะข้างบ้านอ่ะ
ระวังตึกน้ำเงินพี่ตึกน้ำเงินมี sniper ตึกน้ำเงินก็มี sniper เหมือนกัน
เข้าไปเลยก็ได้เข้าไปเลยก็ได้
เข้าไปเข้าไปเข้าไป รอดโว้ย
ให้คนวิโรจน์นำดิ
เออว่ะ ผมลืม
อยู่ตามบ้านตามช่องด้วย
เฮ้ย บ้านหนูมีพี่บ้านหนูมี
มันได้มันยิงกันอยู่อะ
ผมดูท้ายให้
โอ้ต้องไปอีกแล้วไอ้
ไอ้พวกที่ว่า sniper เมื่อกี้มันต้องวิ่งมาพี่มันต้องวิ่งมาแน่ๆ
นี่ไงเถิบหน่อยเดียวเถิบหน่อยเดียวอยู่หลังบ้านก่อนก็ได้ค่อยๆเดินอ่ะมีหน้ากากกันไม่ใช่เหรอ
ผมไม่มี
อ้าว
ผมไม่มี
ผมต้องเดินนำหน้าอยู่แล้ว
ไม่มี ก็อยู่แถวเนี้ย เออ บ้านหน้าได้บ้านหน้าได้เข้าบ้านหน้าได้
ไปไหมอ่ะพี่
ไปเลยไปเลยเนี่ยเข้าไปเลยปอน
ระวังนะครับ พี่คิวระวังพี่ ห้องครัวไม่มีห้องครัวไม่มี
เออแอบแอบ แอบจูแอบจู
ปิดประตูไหม
แอบจูไว้แอบจูปิดตู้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  ปิดตู้ไว้ปิดตู้ไว้
อันนี้ไม่ต้องปิดก็ได้มั้ง
ใครดีมาเออไม่ต้องเปิดเปิดเปิดได้ดูเปิดไม่ดู มาแล้วมาตัวนึงตัวนึง
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามันคนยิง
มาร์กอีกมาร์กหนึ่งผมหันแล้ว
ไม่อยากยิงเลยยิงมันมีเปิดจุด
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเราเอาแชมป์
มันยิงมันยิงกันมันยิงกันมันยิงกัน
ปล่อยมันปล่อยมันหรือจะบวกก็เอาเลยตามใจ
มีทางที่ไปโผล่ไปยิงง่ายกว่านี้วะตรงนี้ยิงยากจัง
เดี๋ยวผมมีเครื่องบินนะต้องให้ผมเอาเครื่องบินลงแล้วพวกพี่ก็วิ่งอ้อมอ่ะ
ดักอยู่เนี่ยเดี๋ ยวมันก็วิ่ง
เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ต้องให้ผมเอาเครื่องบินลงพี่สอง
ต้องอ้อมข้างหลังอ่ะ
พี่ว่ามันวิ่งมาข้างนี้แหละพี่ว่ามันวิ่งมาข้างนี้เหรอ
คนต้องอ้อม
เออมันจะวิ่งมาข้างเรา
เนี่ยตายแล้ว มันเหลือ
เฮ้ย
สามมันเหลือสามเหมือนกัน
เหลือสามเออข้างล่างข้างล่าง
ออกได้ไหมพี่ออกได้ไหมออกแล้ว
คนเลงเลย
ดาวหนึ่ง
โอ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งที่ปอนหน่อยที่ปอนที่
ดาว
โอ้ย
เออวิ่งวิ่ง
ออกมันอ้อมมันอ้อม
วิ่ง มันต้องออกเราออกไปก่อนเราออกไปก่อน
เอาแอร์ลงแล้วพี่ระวังนะพี่
เออลงเลย
โดนคนตันดาวสองดาวสองดาวสอง
ดาวสองดาวสองแล้วดาวสองแล้วปอนวิ่งเลยวิ่งเลยดาว
ดาวสอง
ไหนอะ
วิ่งถอยมาก่อนพี่วิ่งถอยมาก่อนวิ่งถอยมาก่อนเข้าวงมาก่อน
ไหนวะ
สวย
เออเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวให้ได้ให้ได้เออนั่นแหละไอ้ปอนนั่น จัดการบอล
เฮ้ยเรียบร้อย
สวย สวยสวย เออเอาเรื่องอ่ะ
เรื่องว่ะ
เอาเรื่องอ่ะ
เมื่อกี้มันหลอนแล้วแบบหมอโลขึ้นฟ้า
เอาเรื่องอยู่นะ
พี่รักก็ได้แชมป์นะ กว่าจะได้
รอกี่ปีวะเนี่ย
วันแล้ว
ใช่ไม่กี่แชมป์ เราเองจะชนะเลย มันเขี้ยว
มันเคี่ยวแล้ว
สักทีดิทีละ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เออลุงนี้เขาน่าจะถอดหูฟังอ่ะเธอจะได้ยินว่าทุกคนเขาลุ้นกันแค่ไหน
ดูจากตรงเมื่อกี้พี่อาร์มรู้สุดเลย
เฮ้ยตาที่ผมมาเกาะแชมป์
รู้สุดแล้วตั้งแต่บอกให้ปอนวิ่งไปเอามันดาวสองตัววิ่งหาไม่เจอแม่งคานอยู่เลยอ่ะ
วิ่ง
ติ
เอ้ย
หาไม่เจอ
ดวงด้วย ติดวงด้วยอ่ะ
พี่อาร์มรู้สุดเมื่อกี้
ฮะ
โอ้ยยิงตัวเดียวเองอะ
อ๋อรอไงเธอ
ตาที่ผมมาเกาะเขา
อีตัว เดียวอีกอะ
ไม่มีใครว่าอะไรเลยคิว
นี่เป็นไงเขาฆ่าเยอะสุดเลยนะ
ไม่มีใครว่าอะไรเลย
เนี่ยเขาฆ่าเยอะสุดเลยนะ
เออ
ใช่นี่คือพี่อาร์มนะเนี่ยนี่คือพี่อาร์ม
ไม่